ก่อนที่จะไปฟังนิทาน ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ยายรำพา อายุ 60 ปี เป็นหญิงชราที่โดดเด่นในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ไม่ใช่เพราะเธอมีทรัพย์สินหรือมีลูกหลานมากมาย แต่เพราะนิสัยขี้บ่นชอบจับผิดที่ใครๆก็เอือมระอา ตอนสาวๆ ยายรำพาไม่ได้เป็นแบบนี้เลย เธอเป็นหญิงสาวเงียบขรึมและเรียบร้อย แต่เมื่อเริ่มแก่ตัว การจับผิดและการตำหนิทุกสิ่งกลับกลายมาเป็นนิสัยประจำตัวของเธอ จนใครๆในหมู่บ้านต่างพากันรู้จักในชื่อว่า ยายรำพาขี้บ่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เธอมักจะหาเรื่องบ่นจนได้ เช่น ถ้าใบไม้ร่วงลงพื้นบ้าน เธอจะกล่าวโทษว่าคนทำความสะอาดบ้านไม่เอาใจใส่ หรือแม้แต่ในวันที่เมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็ไม่วายโดนเธอบ่น ในหัวใจของยายรำพา เธอเชื่อว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นถูกต้องและเหมาะสมเสมอ เธอมักจะเปรียบเทียบสิ่งต่างๆกับสิ่งที่เธอทำหรือมี และยกตนข่มท่านว่าของเธอดีกว่า เธอวิจารณ์ได้ทุกเรื่อง ทุกอย่าง ทุกคน ยกเว้นตัวของเธอเอง ในอดีต ยายรำพามีสามีที่อยู่กินด้วยกันมานาน แต่นานวันเข้า สามีของเธอก็ทนไม่ไหวกับสิ่งที่ยายรำพาเป็น เธอชอบตำหนิสามีในเรื่องต่างๆ สามีของเธอพยายามอดทน พูดคุยและตักเตือน ปรับความเข้าใจกันหลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล สามีของเธอจึงตัดสินใจหย่าขาดกับยายรำพา และหนีไปใช้ชีวิตเรียบง่ายคนเดียวที่ต่างจังหวัด ทำให้ปัจจุบันยายรำพาจึงอาศัยอยู่กับลูกชายและลูกสะใภ้ ลูกชายและลูกสะใภ้ของยายรำพาต้องอาศัยความอดทนอย่างสูงในการอยู่ร่วมกันกับเธอ หลายครั้งที่ทั้งสองต้องทำเป็นไม่ได้ยิน ทำเป็นไม่สนใจ เพราะไม่อยากมีปัญหา แต่บางครั้งก็ทนไม่ไหว จึงโต้ตอบกลับยายรำพา ทุกเช้า ยายรำพาจะตื่นก่อนใคร และเริ่มบ่นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ จนไปถึงการทำงานของลูกสะใภ้ แม่ หยุดบ่นหน่อยเถอะค่ะ บ้านเราก็สะอาดดีอยู่แล้วนะ ลูกสะใภ้พยายามพูดอย่างใจเย็น สะอาดที่ไหนกันล่ะ นี่ไง ฝุ่นบนหน้าต่างมันยังไม่สะอาดเท่าไหร่เลย จะให้แม่อยู่ท่ามกลางฝุ่นแบบนี้เหรอ ยายรำพาบ่นเสียงดัง ดูสินี่ รั้วก็สนิมขึ้น ไม่เคยมีใครหมั่นทำความสะอาดบ้างเลย บ้านก็เลยดูสกปรกแบบนี้แหละ โอ้ย ฉันละเหนื่อยใจกับพวกแกจริงๆ ลูกสะใภ้ที่นั่งซักผ้าอยู่ข้างบ้านได้แต่ถอนหายใจ เธอคุ้นเคยกับคำพูดแบบนี้จากยายรำพา แต่ก็อดเหนื่อยใจไม่ได้ วันหนึ่งขณะที่ยายรำพากำลังนั่งบ่นเรื่องการทำอาหารของลูกสะใภ้ว่าทำไมถึงไม่มีรสชาติเหมือนอาหารที่เธอเคยทำลูกสะใภ้ที่ทนมานานก็หมดความอดทนและตอบกลับไปอย่างจริงจัง แม่คะ ถ้าหนูทำแล้วไม่อร่อย แม่ก็ช่วยทำเองดีกว่าค่ะ หนูทำตามที่แม่สอนทุกอย่างแล้ว ทำไมแม่ถึงยังไม่พอใจเลยล่ะคะ ลูกสะใภ้ตอบกลับด้วยความหงุดหงิด โธโธ ฉันก็แค่พูดไปตามความจริงเท่านั้น อาหารที่เธอทำมันอร่อยที่ไหนกันล่ะ ยายรำพาสวนกลับยังหงุดหงิดที่ถูกโต้กลับ แม่คะ หนูก็ทำเต็มที่แล้ว และหนูทำดีที่สุดเท่าที่หนูทำได้แล้ว หนูไม่ได้อยากให้แม่ต้องบ่นทุกวัน แม่ไม่เข้าใจบ้างหรอคะ ว่าหนูเหนื่อยขนาดไหน ลูกสะใภ้ตอบกลับ ลูกชายที่ยืนดูอยู่นานรู้สึกทนไม่ไหวที่แม่ของเขาตำหนิภรรยาของเขาตลอดเวลา เขาจึงตอบแม่ของเขาออกไปว่า แม่ครับ ภรรยาของผมก็ทำดีที่สุดแล้ว แม่อย่ามองเธอในแง่ลบไปตลอดเลยนะครับ เธอเป็นคนในครอบครัวของเรา ผมอยากให้แม่เห็นใจเธอบ้างเถอะครับ ยายรำพาที่ถูกลูกชายและลูกสะใภ้ตอบกลับก็อึ้งไปชั่วขณะ ถึงแม้เธอจะยังคงบ่นเล็กๆน้อยๆ แต่ก็รู้สึกเงียบงันลงไปบ้าง บรรยากาศภายในบ้านเงียบสงบลงเพียงเล็กน้อยในวันนั้น เช้าวันหนึ่งยายรำพาเดินไปหาเพื่อนสนิทอย่างยายพินที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ยายพินมีนิสัยเป็นคนใจเย็นและมักจะรับฟังเพื่อนบ้านเสมอ แม้บางครั้งจะต้องอดทนกับคำบ่นของยายรำพา อ้าว รำพา มาแล้วเหรอ เข้ามานั่งก่อน มานั่งก่อน เดี๋ยวจะไปชงชามาให้ ยายรำพามองไปรอบๆบ้าน พลางเบะปากเล็กน้อย บ้านเองนี่ก็ยังรกเหมือนเดิมนะพิน ปลูกต้นไม้อะไรก็ไม่รู้ มันดูไม่มีชีวิตชีวาเลย ต้นไม้ก็ปลูกไม่เป็นระเบียบ ดูเหมือนไม่ได้ใส่ใจเลยสักนิด ยายพิมพ์ยิ้มแห้งๆ เออ ข้าก็ชอบปลูกให้มันดูเป็นธรรมชาติธรรมชาติน่ะ ไม่ต้องไปจัดตกแต่งมันเยอะมากหรอก ขี้เกียจดูแลเยอะด้วยนะรำพา เอ็งก็น่าจะรู้ข้ามันคนง่ายๆ ธรรมชาติอะไรล่ะ ดูแล้วเหมือนกองพุ่มไม้เก่าๆนะสิ เอ็งน่ะไม่คิดจะปรับปรุงอะไรเลยหรือ งั้นเอ็งว่าจัดแบบไหนมันจะดูดีล่ะลำพา ยายรำพาพยักหน้าพลางถอนหายใจ โธ่ ต้องให้บอกกันทุกอย่างเลยหรือเนี่ย ดูที่บ้านข้าสิ จัดต้นไม้แต่ละต้นให้ดูเข้าที่เข้าทาง มองไปทางไหนก็สบายตา แต่บ้านเอ็งนี่แหม มันไม่เรียบร้อยเลยสักนิด เก้าอี้ตัวนี้ ตั้งตรงนี้ไม่เห็นจะเข้ากับสวนที่จัดเลย อ้าว เก้าอี้ไม้ตัวนี้มันก็ใช้ได้นี่นา ข้าวางไว้ให้ลูกหลานมานั่งเล่นตอนเย็นๆสบายๆ ยายพินตอบกลับ สบายอะไรล่ะ มันดูเหมือนเก้าอี้ข้างทางเลยเอง ข้าว่านะ ควรไปหาซื้อเก้าอี้ใหม่มาสักตัวที่มันสวยงามกว่านี้ แบบนี้มันไม่น่านั่งเอาซะเลย ดูสิ รอยไม้แตกเต็มไปหมด ไม่กลัวใครเขาจะมาวิจารณ์บ้านเราหรือไง ยายรำพายังไม่ลดละในการบ่นบ้านของยายพิน ยายพินเริ่มรู้สึกขัดใจเล็กน้อย ได้แต่ยิ้มแห้งๆ ลูกหลานข้าก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่นา ข้าว่ามันก็นั่งได้สบายอยู่ ไม่เห็นต้องเปลี่ยนใหม่เลยรำพา เอ็งนั่งแล้วมันเจ็บหลังหรือไงล่ะ ยายรำพาทำหน้าเบ้ เจ็บไม่เจ็บมันก็ไม่สำคัญหรอก แต่ถ้าใครมาเห็นเข้า เขาจะนินทาเอาได้ว่าเราปล่อยบ้านให้อึดอัดไม่เรียบร้อย ไม่ดูแลเลย พวกที่มาเห็นเขาจะคิดยังไงล่ะ ยายพินได้แต่ถอนหายใจและพยายามเปลี่ยนเรื่อง เอาน่ารำพา มาคุยเรื่องลูกหลานดีกว่า ช่วงนี้ หลานข้าก็เริ่มไปโรงเรียนแล้วนะ ได้เพื่อนเยอะเลย ยายรำพาตัดบท เฮ้อ เอ็งก็เถอะ จะเปลี่ยนเรื่องไปทำไม ข้าแค่พูดความจริง ดูแต่ละมุมของบ้านเอ็ง ดูแล้วไม่สวยสักที่ เดี๋ยววันไหนว่างๆ จะให้ข้าช่วยจัดให้ก็ได้นะ ถือว่าช่วยเพื่อนกันไป ไม่อยากให้ใครมาดูแล้วติเตียนบ้านเอ็งอีก ยายพินรู้สึกเบื่อหน่ายเล็กน้อย แต่ก็พยายามพูดดี ขอบใจมากรำพา ข้าว่าปล่อยให้มันอยู่แบบนี้ก็ดีแล้ว ข้าก็ไม่ได้เป็นคนมีหน้ามีตาอะไร ไม่ต้องให้ใครมาวิจารณ์บ้านข้าหรอก ข้าอยู่สบายก็พอ ยายรำพาหัวเราะเบาๆ เอ็งนะไม่เข้าใจ ข้าเห็นว่ามันเป็นการช่วยกัน ถ้าเอ็งฟังข้าแล้วทำตามสักนิด มันจะต้องดูดีขึ้นแน่ๆ ยายพินเริ่มอดไม่ได้จึงตัดบทด้วยเสียงนิ่ง ข้าฟังเอ็งมาหลายปีแล้วนะรำพา ข้าก็ว่าบ้านข้ามันก็ไม่ได้แย่อะไรหรอก ข้าว่ามันก็อยู่ได้ ถ้าใครมาเห็นแล้วพูดอะไร ข้าก็ไม่สนใจหรอก ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ยายรำพาทำหน้าหงิก เอ็งนี่ก็ไม่ยอมฟังเลย แต่ก็นั่นแหละ ข้าก็ได้แค่พูดไปตามที่ข้ารู้สึก ถ้าเอ็งไม่อยากฟังก็ตามใจเถอะ ข้าก็แค่หวังดีเท่านั้นเอง หลังจากนั้นยายพินก็ได้แต่ยิ้มแห้งๆ ไม่อยากโต้ตอบยายรำพาอีก เพราะรู้ว่าเพื่อนของเธอไม่ยอมฟังคำอธิบายอะไร นับจากวันนั้นยายพินเริ่มรับรู้ถึงความเหนื่อยใจเมื่ออยู่กับยายรำพามากขึ้น แต่เธอก็ยังเป็นเพื่อนบ้านที่ใจเย็นและเลือกที่จะเงียบเมื่ออยู่กับยายรำพา แม้บางครั้งจะรู้สึกท้อใจกับคำตำหนิติเตียนของเพื่อนตัวเองก็ตาม กิจวัตรประจำวันอีกอย่างที่ยายรำพาชอบทำก็คือ การเดินเล่นรอบหมู่บ้าน เพื่อพูดคุยและพบปะกับเพื่อนบ้านหลังต่างๆ ซึ่งโดยที่จริงแล้วก็เหมือนการเดินตำหนิติเตียนบ้านอื่นนั่นแหละ ป้าสมจิตและน้าสำลีนั่งคุยกันที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้าน ยายรำพาเดินเข้ามาด้วยสีหน้ามั่นใจเต็มที่ อ้าว ทาสีบ้านใหม่หรือสมจิต แล้วมันสีอะไรล่ะนั่น ทำไมมันดูแปลกๆแบบนั้น ยายรำพาเปิดบทสนทนาด้วยการติเป็นอันดับแรก น้าสำลีและป้าสมจิตมองหน้ากันโดยไม่ได้นัดหมาย และถอนหายใจอย่างเป็นอันรู้กัน อ๋อ เขาเรียกสีมินิมอลจ้ะ ลูกชายกับลูกสะใภ้ฉันเป็นคนเลือก เห็นว่ากันว่าสีนี้กำลังเป็นที่นิยม ฉันว่ามันก็สวยดีนะจ๊ะ ยายรำพา มินิมอลอะไรกันล่ะ ฉันดูเหมือนเป็นสีทาบ้านเก่าเลย ทาสีบ้านใหม่ยังไงให้ดูเหมือนเป็นบ้านเก่ากว่าเดิม ยายรำพายังไม่ยอมหยุด แต่ฉันว่าสีนี้มันก็ดูสวยดีนะจ๊ะ ดูสะอาดสะอ้านตาดี น้าสำรีเสริม โอ้ย สีแบบนี้คงไม่มีบ้านไหนเขาทากันหรอก คงมีแต่บ้านเองนั่นแหละที่ทา พวกเองเห็นสีบ้านข้าไหมล่ะ ดูสดใส ผ่านมาหลายปีแล้วก็ยังสวยงามเหมือนเดิม ยายรำพาไม่วายที่จะตำหนิแบบยกตนข่มท่าน น้าสำลีอดฟังและแอบถอนหายใจ จ้าจ้างั้นก็คงเป็นที่รสนิยมของแต่ละคนแล้วล่ะมั้งยายรำพา บางทีพวกเราก็ชอบแบบนี้ละจ้าดูสวยดี สวยอะไร เหมือนบ้านเก่าชัดๆ ป้าสมจิตเริ่มไม่พอใจ ยายรำพา บางทีถ้าเองไม่ชอบก็ไม่ต้องมองก็ได้นะ ข้าเองก็ไม่ได้ขอให้ใครมาวิจารณ์บ้านข้า ข้าทาเอง ข้าก็อยู่เอง ยายรำพาทำหน้าเคร่งขึ้นมาทันที อะไรนะ อ๋อ นี่เองไม่พอใจข้าก็ไม่เป็นไร ข้าแค่แนะนำดีๆ พูดตรงๆ ในฐานะความหวังดี น้าสำลีพยายามประนีประนอม เอาหน่าเอาหน่ายายรำพา เรารู้ว่าเองเป็นคนพูดตรงๆและหวังดี แต่บางทีเพื่อนบ้านเขาอาจจะอยากมีพื้นที่ส่วนตัว ไม่อยากให้ใครมาติเตียนมากนักหรอก ยิ่งเรื่องเล็กๆน้อยๆ ยายรำพาหันหน้าหนีไป แต่ยังไม่หยุดพูด เฮ้อ ใครๆก็ว่าข้าเป็นคนพูดมาก ชอบติเตียนไปหมด แต่ข้าก็แค่อยากให้มันดีขึ้นเอง แหม ทำอะไรกันไปตามมีตามเกิดแบบนี้ ใครเห็นเข้าเขาจะว่ายังไง ป้าสมจิตพยายามข่มอารมณ์ขั้นสุด ยายรำพา บางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องดีเลิศหรือสมบูรณ์แบบไปทุกอย่างหรอก เองอาจจะคิดว่าทำดีที่สุดแล้ว แต่สำหรับคนอื่นมันก็ดีแล้วในแบบของเขานั่นแหละ เอ๊ะ ทำไมข้าต้องมาถูกสอนให้คิดแบบนี้ล่ะ เองก็รู้ว่าข้าพูดด้วยความหวังดี เพื่อนบ้านกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิ ยายลำพายังไม่หยุดพูด น้าสำลีจึงตัดสินใจพูดตรงๆ ยายรำพา บางทีเตือนมากไป มันก็กลายเป็นบั่นทอนนะ บางเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กน้อย คนอื่นเขาอาจจะไม่อยากได้ยินตลอดหรอกนะ ฉันว่าบางเรื่องยายรำพาก็ควรปล่อยไป ให้เขาอยู่ในแบบของเขาบ้างนะ ยายรำพานิ่งเงียบ แต่หน้าเริ่มเสีย เฮ้อ เฮ้อ ข้าพูดแค่นี้ พวกแกก็มาบ่นข้ากัน ข้าแค่ไม่อยากให้หมู่บ้านของเราดูเลอะเทอะนะ ไม่เข้าใจพวกเองกันเลยจริงๆ ฮึเอาละยายรำพา งั้นเองก็เก็บความหวังดีไว้ให้ตัวเองบ้างก็ได้ ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นรู้ตลอดเวลาหรอก หลังจากนั้นยายรำพาก็เริ่มเงียบไปสักพัก แต่สีหน้าของเธอยังคงดูไม่พอใจเท่าไหร่ ในใจรู้สึกเคืองที่เพื่อนบ้านไม่รับฟังคำแนะนำของเธอ หลังจากนั้นไม่นานเพื่อนบ้านบางคนเริ่มถอยห่างออกจากยายรำพา เพราะทนกับการตำหนิติเตียนไม่ไหว บางคนถึงกับเลิกคบ เพราะรู้สึกอึดอัดใจที่ต้องฟังคำวิจารณ์เรื่องต่างๆอยู่ตลอดเวลา ยายรำพากลับไม่รู้สึกว่าเป็นความผิดของตัวเองแม้แต่น้อย เธอยังคงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นถูกต้องและเหมาะสมที่สุด แม้เพื่อนบ้านจะไม่โต้ตอบ หรือหลีกเลี่ยงการสนทนากับเธอ แต่บางคนก็เลือกที่จะสวนกลับเพื่อให้เธอรู้ตัว ยายรำพายังคงใช้ชีวิตอยู่กับลูกชายและลูกสะใภ้ต่อไป ท่ามกลางบรรยากาศที่ยังคงตึงเครียด เธอไม่เคยรู้ตัวว่านิสัยการจับผิดและติติงทุกสิ่งรอบตัวของเธอ สร้างความลำบากใจและทำให้คนรอบข้างต้องห่างเหินไปทีละคน แม้จะไม่มีใครกล้าบอกเธอตรงๆ แต่ความรู้สึกเบื่อหน่ายเริ่มสั่งสมในใจของทุกคน รวมถึงลูกชายและลูกสะใภ้ที่อดทนอย่างถึงที่สุด วันหนึ่ง ยายรำพาได้รับเชิญไปร่วมงานเลี้ยงในหมู่บ้าน เธอเดินเข้ามาพร้อมกับท่าทางมาดมั่น ในใจคิดว่า ใครๆก็คงรุมล้อมฟังเธอพูดถึงข้อดีและข้อเสียของงานนี้แน่นอน แต่สิ่งที่เธอไม่คาดคิดคือ ผู้คนในงานต่างทำตัวเหมือนเธอเป็นทาสอากาศ หลายคนหันหน้าเบือนหนีเมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้ ไม่มีใครอยากฟังคำบ่นตำหนิหรือคำวิจารณ์ที่ทำให้เสียความรู้สึกอีกต่อไป ยายรำพารู้สึกถึงความแปลกแยก เธอพยายามจะเข้าร่วมวงสนทนากับเพื่อนบ้าน แต่ทุกครั้งที่เธอเริ่มต้นพูดถึงสิ่งที่เธอคิดว่าไม่ดี คนในวงก็พากันเงียบและมองหน้ากัน ก่อนจะหันไปสนทนาเรื่องอื่นต่อ โดยไม่มีใครสนใจจะฟังเธออีกแล้ว ยายรำพารู้สึกน้อยใจ คิดว่าทำไมทุกคนถึงไม่สนใจเธอเหมือนก่อนหน้านี้ เมื่อกลับมาถึงบ้าน เธอถึงกับบ่นกับลูกชายว่า นี่ แม่พูดอะไรกับใคร ก็ไม่มีใครอยากฟังแม่เลย ตอนนี้คนในหมู่บ้านเขาไม่เห็นค่าแม่กันแล้วหรือ ลูกชายที่เคยทนฟังคำบ่นมานานหลายปี ได้แต่หายใจลึกๆ ก่อนจะตัดสินใจพูดออกมา แม่ครับ บางครั้งคนเราไม่จำเป็นต้องพูดถึงข้อเสียของทุกสิ่งก็ได้นะครับ คนเรามีความสุขกับสิ่งที่เป็นและสิ่งที่เขามี แม่ลองมองเห็นสิ่งดีๆของคนอื่นดูบ้างเถอะครับ บางทีแม่อาจจะรู้สึกสบายใจมากขึ้น และอยากมีคนคุยกับแม่มากขึ้นก็ได้นะครับ ยายรำพาฟังคำพูดของลูกชายแล้วนิ่งไป แม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ก็เริ่มรับรู้ว่าการพูดของเธอทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดี ความเงียบงันของเธอในวันนี้กลายเป็นการตระหนักได้เพียงเล็กน้อยว่า สิ่งที่เธอพูดอาจไม่ได้สร้างความสุขให้กับใครเลย เธอจึงเริ่มลองปรับตัวและพยายามลดการวิจารณ์ลงบ้างทีละน้อย อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเธอจะยังคงหลุดบ่นไปบ้างในบางครั้ง แต่เธอก็เริ่มเรียนรู้ที่จะฟังและยอมรับในสิ่งที่คนอื่นเป็น คนในหมู่บ้านก็ค่อยๆเปิดใจให้เธออีกครั้ง แม้จะไม่เหมือนเดิม แต่ก็มีความอบอุ่นและความเข้าใจมากขึ้น และยายรำพาเองก็ได้เรียนรู้ว่า การยอมรับและให้เกียรติคนรอบข้าง คือสิ่งที่สร้างความสุขให้กับเธอและทุกคนในครอบครัว